พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ นั่นก็คือ CBR สองห้าศูนย์ RR รถสปอร์ต race replica เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายครับว่ามันจะมีจริงหรือไม่ จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ปีนี้ ปีหน้า หรืออีกกี่ปี หลายคนขอให้ผมทำการวิเคราะห์ข้อมูล รายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง จนกว่ารถจะเปิดตัวในอีกกี่ปีข้างหน้าก็แล้วแต่ แต่วันนี้ต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลให้ฟังกันอย่างชัดเจนครับว่าจะเปิดตัวจริงหรือเปล่า หลายคนใจร้อนนะครับอยากให้ Honda เปิดตัว CBR สองห้าศูนย์ RR กันในปีนี้ เพื่อท้าชนกับ Kawasaki ZX ยี่สิบห้า อาร์ บอกเลยครับว่าภายในปีนี้คงจะไม่ทัน คำถามที่ว่า CBR สองห้าศูนย์ RR นั้นมีตัวจริงหรือไม่ ต้องตอบเลยครับว่าทั้ง Honda Yamaha Suzuki ทุกค่ายสามารถทำได้ครับ สปอร์ต สี่ สูบเรียง ในอดีตที่ผ่านมา สามสิบ ปีที่แล้ว ทุกค่ายก็มีการแข่งขันกันอย่างเต็มที่ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ต้องดูความพร้อม ต้องดูอะไรหลายๆอย่างครับ ยกตัวอย่างเช่น Kawasaki เปิดตัว Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ขึ้นมาแล้ว ยอดขายถล่มทลาย ผู้คนคลั่งไคล้ บ้าคลั่ง แย่งกันจับจองอย่างที่เรียกว่ามืดฟ้ามัวดิน ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็จะเป็นตัวเร่งให้ทุกค่ายต้องมีการพัฒนารถสปอร์ตสี่สูบเรียงออกมาแข่งขันกัน ดังนั้นนะครับ หลายคนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยความรวดเร็ว ลุ้นอย่างเดียวครับว่า ถ้าคาวาซากิขายถล่มทลาย รับรองไม่เกิน สอง ปีข้างหน้า CBR สองห้าศูนย์ RR หรือ YZF R ยี่สิบห้า สี่สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ของ Yamaha หรือแม้แต่ GSX-R สองห้าศูนย์ สี่สูบเรียงของ Suzuki ก็อาจจะเร่งเปิดตัวที่เร็วขึ้น เพราะว่าตลาดมีความต้องการรถประเภทนี้มากอย่างที่เห็นได้ชัด แต่ถ้าหากว่า Kawasaki เปิดตัว Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ มาแล้ว กระแสก็มีบ้างนะครับ แต่ไม่แรงเท่าไหร่ หรือขับไปได้เพียงแค่ หก เดือน กระแสก็หมด หรือขับไปได้ หนึ่ง ปี ทุกอย่างก็ดูเงียบงัน ถ้าอย่างนี้แล้วก็ Honda Yamaha Suzuki ทั้ง สาม ค่ายอาจจะไม่พัฒนา หรือว่าดูต่อไปว่าจะมีกระแสเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะถ้ากระแสมันไม่มีเปิดตัวมาแล้วก็ขายไม่ได้ ไม่มีใครอยากเสี่ยงครับ และนี่ก็คือภาพของ CBR สองห้าศูนย์ RR จากนิตยสาร Young Machine ของญี่ปุ่น ฉบับเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบ ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลไว้นะครับ ด้วยการทำภาพ ซี จี หรือว่าภาพ render จากภาพจะเห็นว่า CBR สองห้าศูนย์ RR นั้นนำรูปแบบดีไซน์ของ CBR หนึ่งพัน RR มาเป็นต้นแบบในการปรับไซส์ย่อส่วนใส่เข้าไปในโครงสร้างใหม่ สังเกตนะครับว่าจะมีโครงสร้างสีเทาๆนั่นคือเฟรมอลูมิเนียม ซึ่งจะแตกต่างจากเฟรมของ CBR สองห้าศูนย์ RR ในปัจจุบันนี้ที่เป็นโครงเหล็กถัก ส่วน subframe นั้นเป็นท่อเหล็กกลมแยกชิ้น สามารถถอดออกได้ สวิงอาร์มหลังเป็นอลูมิเนียมเช่นกัน ขณะเดียวกันนั้นท่อไอเสียนะครับเป็นท่อไอเสียที่มีทรงเดียวกันกับ CBR หนึ่งพัน RR จะมีวาล์วไอเสียอัตโนมัติที่ปลายท่อควบคุมการไหลของไอเสียได้ จุดหนึ่งที่หลายคนอยากได้เป็นอย่างมากก็คือเรื่องของดิสเบรกหน้าคู่ นะครับหลายคนบ่นเข้ามาครับโดยเฉพาะแฟนๆคาวาซากิที่กำลังสนใจ ZX สองห้า อาร์ มีดิสเบรกหน้าข้างเดียว หลายคนอยากได้สองข้างหรือว่าดิสเบรกคู่ แต่ว่าสุดท้ายก็มีแค่ข้างเดียวครับ ผมมีความเชื่อเป็นการส่วนตัวครับว่า ถ้ากระแสของสปอร์ตแรงต่อเนื่องไปอีกหลายปีข้างหน้า ดิสเบรกหน้าคู่นั้นได้ใช้กันแน่นอน จะโผล่ที่รุ่นไหนเป็นรุ่นแรก ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ครับ เรื่องของ upside down หน้าไม่ต้องห่วงเลยครับ ถ้ามาจัดเต็มแบบนี้ แน่นอนครับว่า upside down หน้าของรุ่น ซี บี สามร้อย อาร์ ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรถูกนำมาใช้อย่างแน่นอน เพราะว่าปัจจุบันนี้ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ก็ใช้ upside down หน้านะครับชุดเดียวกันแตกต่างกันเล็กน้อยในรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์ของ CBR สองห้าศูนย์ RR สี่ สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซีนั้น แน่นอนครับ เป็นบล็อกเครื่องยนต์ที่มีการพัฒนาต่อเนื่องมาจากเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว แต่ว่ามาถึงวันนี้แล้วทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไป ต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรหลายอย่าง บล็อกเก่า สามสิบ ปีที่แล้วคงไม่นำมาใช้ แต่จะมีการนำพื้นฐานบางอย่างมาใช้ร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่นระบบ cam gear train ซึ่งใช้เฟืองราวลิ้นไม่ใช่โซ่ราวลิ้น แตกต่างกันอย่างมากมายครับ รุ่นใหม่ในอนาคตผมคาดว่า cam gear train นั้นคงจะไม่ได้ใช้กัน คงเปลี่ยนเป็นโซ่ราวลิ้นเพราะว่าต้นทุนต่ำกว่า มีคุณผู้ชมหลายท่านชอบสอบถามกันเข้ามาครับว่า ขนาดของลูกสูบ สี่ สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซีนั้นมีขนาดเท่าไหร่ สำหรับ CBR สองห้าศูนย์ RR เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว มีขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตร ก็คือประมาณไม่ถึง สอง นิ้ว ย้ำนะครับว่าลูกสูบของ CBR สองห้าศูนย์ RR สามสิบ ปีที่แล้ว มีความกว้างหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ถึง สอง นิ้วครับ สี่สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตร ก็คือ สี่จุดแปดห้า เซนนั่นเอง ให้พลังแรงม้าสูงสุดณเวลานั้น สี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที redline อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รอบ และก็มีตัวเลขสูงสุดถึง สองหมื่น รอบต่อนาที top speed ที่ทำได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบ ย้ำนะครับว่าที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบ ขณะเดียวกันนั้นที่เกียร์ หก มีการตัดไว้ที่ตรงนี้แหละครับ ถ้า Honda มีการปล่อยไม่ล็อกรอบ ลากได้เกินกว่านี้ ความเร็วทะลุ สองร้อย อย่างแน่นอน อัตราความประหยัดที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาว่า สี่ สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซีนั้น กินน้ำมันเชื้อเพลิงมากน้อยแค่ไหน จากการทดสอบของโรงงานนะครับที่ความเร็วคงที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความประหยัดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรครับ แต่การใช้งานทั่วไปโดยเฉลี่ยแล้วทำได้ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร และก็แน่นอนครับว่ารุ่นใหม่ CBR สองห้าศูนย์ RR ผ่านมาถึงวันนี้ สามสิบ ปีมาแล้ว เครื่องยนต์มีการพัฒนาใหม่แน่นอนครับ จะมีระบบคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire มี Riding Mode หรือว่า Power Mode ผู้ขับขี่สามารถเลือกได้จะใช้โหมดไหนในการขับขี่ Traction Control หรือว่า Honda Selectable Torque Control นั้นไม่ต้องห่วงครับว่ามีแน่นอน Quick Shifter แน่นอนครับไม่พลาดแน่ มาลุ้นกันดูนะครับว่ายอดขายยอดจับจองของ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ในเมืองไทย จะเปรี้ยงปร้างแค่ไหน จะฮอตพลุแตกหรือไม่ หรือว่าออกมาแล้วผู้คนเมินหน้าหนี ราคาแพงเกินไป ยอดขายไม่เป็นไปอย่างที่คาดหมายไว้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทุกอย่างจะมีผลต่อการพัฒนาของ CBR สองห้าศูนย์ RR อย่างแน่นอน มันจะมาช้าหรือว่ามาเร็ว หลังการเปิดตัว Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ เปิดเมื่อไหร่ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ